ສະບາຍດີອີກຮອບເນາະ ຄົນວັນສຸກເນາະ ມື້ນີ້ແມ່ຂວັນມາເປີດໄพ่ໃຫ້ກັບຄົນວັນສຸກເນາະ ຜົນທຳນາຍທາຍທັກດວງຂອງຄົນເກີດວັນສຸກຈະເລີ່ມແຕ່ວັນທີ ສີ່ ຫາວັນທີ ສິບ ปี สองพันยี่สิบสาม ของเดือน สิบสอง จะมีผลทำนายทายทักว่าแนวใดให้ไปฮับส้มฮับฟังเนาะ จากหน้าไพ่จากอ่านการไพ่เลยเนาะ ในช่วงเวลานี้คนวันศุกร์จะเป็นแนวใดเนาะ ในช่วงวันที่สี่หาวันที่สิบอ่ะฮับฟังเลยเด้อสบายดีคนวันศุกร์เนาะ คนวันศุกร์ลาซาเหรียญเนาะลาซาเหรียญมาบอกว่าคนวันศุกร์นี่มีความอุดมสมบูรณ์ดีในหน้าที่การเงินการงานบ่ว่าสุขภาพครอบครัวเนาะคนโสดก็โสด แบบมีความสุขคนมีคู่ผู้นั้นก็จะมีโชคมีลาภมีไชยชนะเนาะเพิ่นว่าเกี่ยวกับหน้าที่เวียกเงินการงานความหวังความตั้งใจเนาะเพิ่นว่าไชยชนะความราบรื่นเกิดขึ้นให้แก่คนวันศุกร์เด้อเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์มีอัธยาศัยดีเนาะเพิ่นว่าตึงนึงเนาะเป็นผู้นำสามารถเป็นผู้นำในหน้าที่เวียกเงินการงานได้เนาะเพิ่นว่าถ้าว่าคนวันศุกร์เฮ็ดเวียกอยู่ในองค์กรเนาะจะเป็นผู้นำอ่าชี้แนะแนวทางแบ่งปันสอกหูสอกทางความสามารถได้เนาะเพิ่นว่าคนโสดก็เช่นเดียวกันเด้อเพิ่นว่าคนโสดนี่มีความตั้งใจมีเงินก่อนเก็บไว้ในบางครั้งบางคราวเนาะคนวันศุกร์นี่มีเงินก่อนแต่ว่าใช้ใช้เก่งเด้อนี่เด้อเบิดไปกับวัตถุน้อยๆเล็กๆหั้นนะอิหยังก็อยากได้อิหยังก็อยากได้ใบที่สองโอ้ราชินีเหรียญคนว่าคนวันศุกร์นี่ถือว่ามีความโชคดีเด้อเพิ่นว่าในช่วงเวลานี้เนาะแต่วันที่สี่หาวันที่สิบไปนี่เพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์จะมีโชคใหญ่เข้ามาเนาะจะมีผู้เข้ามาพัวพัน support วัตถุสิ่งของหรือว่าเป็นเงินเป็นคำเนาะถ้าว่าเฮ็ดเวียกเนาะก็จะเฮ็ดเวียกรับเหมานี่จะได้รับหมากรับผลดีเนาะมีเงินมีกำไรมากมายก่ายกองเลยเด้อเพิ่นว่าคนโสดก็มีเงินเก็บเพิ่นว่าคนที่มีคู่แล้วยิ่งฮักกันช่วยกันสร้างช่วยกันสาเนาะเงินเข้ามาทุกทิศทุกทางเลย โอ้คนวันศุกร์ยินดีนำเนาะวันศุกร์มีแต่เงินทั้งนั้นเลย คนวันศุกร์เนาะเพิ่นบอกว่า ในช่วงเวลานี้เนาะอาทิตย์นี้เนาะเพิ่นว่าราชินีเหรียญเนาะเพิ่นว่าคนวันศุกร์นี่มีความอุดมสมบูรณ์จะได้โชคใหญ่เด้อเออไพ่ออกมาไพ่ใหญ่จังซี่เนาะแม่แม่จะบ่เว้าหลายเนาะแม่บอกว่าคนวันศุกร์นี่ดีเนาะจะมีโชคใหญ่เข้ามาเด้อจะมีโชคแบบฟลุกๆมีเงินก้อนใหญ่จะได้รับเงินก้อนใหญ่เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนวันศุกร์บูชาเด้อจะให้โชคให้ลาภหรือว่าสิ่งศักดิ์ถ้าหากว่าคนวันศุกร์บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาเนาะให้ไปกราบขอพรจากอ่าวีรบุรุษเออวีรบุรุษหรือว่าอ่าพระพุทธเจ้าทรงเครื่องกษัตริย์ได้เนาะจะเสริมดวงให้กับคนวันศุกร์แล้วคนวันศุกร์ต้องใส่เสื้อสีเหลืองเนาะหรือว่าใส่วัตถุมงคลเนาะเออเป็นแหวนหัวสีเหลืองได้เนาะคนวันศุกร์จะมีโชคใหญ่เข้ามาคิดการงานอันใดก็จะประสบผลสำเร็จเนาะเฉพาะคนวันศุกร์เริ่มแต่วันที่สี่เดือนหาวันที่สิบเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามโอ้ยสุดยอดเลย พันเปอร์เซ็นต์เลยเนาะไม่ให้บ่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแม่จับขึ้นมามีแต่เหรียญมีแต่บอกเรื่องเหรียญเนาะคนวันศุกร์จ้าเบิดหนี้เบิดสินเด้อจ้ามีโศกใหญ่เข้ามารับฟังเด้อคนวันศุกร์เนาะ ไพ่ดีแม่จะบ่เว้าหลายเนาะบอกว่าคนวันศุกร์นี่เฮงยืนหนึ่งเนาะเป็นโตเต็งเลยเนาะเป็นโตเฮงยืนหนึ่งเฉพาะอาทิตย์วันที่สี่หาวันที่สิบเนาะของเดือนสิบสองเป็นโตเต็งเลยเป็นโตเฮงใหญ่เลยเนาะเฉพาะคนวันศุกร์เฮ็ดอันใดก็จะประสบผลสำเร็จเงินเนาะเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยเพิ่นว่าทิศใดมาอันอันใดสิตันคนวันศุกร์นี่บ่ได้เนาะเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์นี่เป็นผู้ที่ว่าอ่ามีความสามารถมีความสลาดเนาะฮู้และพลิกไหวได้เนาะเพิ่นว่ามีพรสวรรค์บวกพรแสวงเนาะคนวันศุกร์สามารถเอาตัวรอดได้เนาะแก้ไขสถานการณ์เก่งเพิ่นบอกว่าและมีประสิทธิภาพใส่ในวาจาเนาะเพิ่นว่าคนวันศุกร์นี่ตึงหนึ่งดีแต่มีความหูความสามารถคนวันศุกร์อย่าลืมเด้อไพ่ใหญ่ออกจังซี่เนาะจะมีทรัพย์ใหญ่เข้ามาแบบฟุกๆถ้าว่าเฮ็ดค้าเฮ็ดขายเฮ็ดธุรกิจส่วนโตเนาะจะได้รับมาครับผลสำเร็จอย่างสูง อ่ะอาจจะมาเบิ่งผลสรุป <laughs> แห้งๆเนาะอุ้ยคนวันศุกร์ตื่นเต้นเนี่ยมาเบิ่งผลสรุปของไพ่ทาโร่เนาะคนวันศุกร์นี่เนาะแพ้ไพ่ตัวเองเด้อแพ้ไพ่ตัวเองแพ้ไพ่ความคิดเนาะคนใดที่ว่าหวังผลประโยชน์นำคนวันศุกร์หรือว่าเอ่อมีปากมีเสียงกับคนวันศุกร์ให้เศร้าซะเนาะเพราะว่าคนวันศุกร์นี่เป็นคนที่ว่าอ่ามีปารมีบารมีมีพลังบุญสูงเนาะและบุญที่ตัวเองเคยสร้างจะเปิดดวงเนาะหนุนนำให้คนวันศุกร์นี่พบในสิ่งดีๆเนาะข้อเค้นเอ็นหายเนาะดวงบดีชะตาตกมันผ่านเข้ามาในชีวิตมันจะผ่านไปแล้วเด้อเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์จะเป็นผู้เฮงยืนหนึ่งเนาะสิ่งที่ระวังต้องระวังอ่าสุขภาพตัวเองเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะเจ็บกระเพาะเด้อระวังดีๆเด้อคนวันศุกร์เนาะจะเจ็บกระเพาะเด้อเจ็บลำไส้เนาะเจ็บลำไส้ใหญ่เจ็บลำไส้แก่เด้อให้ไปกวดไปพบแพทย์พบหมอให้ไปไปไปกวดนำท่านหมอคักๆเนาะแล้วคนวันศุกร์จะบ่ได้มีอิหยังหลายเจ็บเป็นน้อยหนึงแล้วก็ส่วงก็เศร้าเนาะสิ่งที่อ่าผู้ใดอกหักเนาะเพิ่นบอกว่าไพ่บอกว่าถ้าหากว่าคนวันศุกร์มีอาการอกหักเกิดขึ้นจะผ่านไปเลยเนาะเออจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพิ่นว่าสิ่งที่โหดหายได้หายไปแล้วเนาะอันนี้คือความเฮงยืนหนึ่งของคนวันศุกร์เนาะอ่ะถือว่าคนวันศุกร์นี่โชคดีเนาะเพิ่นว่าความฝันให้โชคบ่ฝันก็มีโชคเข้ามาเด้อเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยเนาะอันนี้คือคือคือความโชคดีโอ้ยดีใจแฮงเนาะขอมกขอบใจเนาะว่าคนวันศุกร์ที่ว่าเขามารับชมรับฟังแม่ขวัญในช่วงเวลานี้อยู่กับแม่ขวัญอีกสี่สิบห้าคนเนาะ